สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เค ดี สี่ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 อี นะครับ เจ็ดพัน นะครับ อาการนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ
ดี
แกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ถอดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไวขึ้นนะครับในกองอยู่นี้ครับ ก็ระวังสายพงสายแพร อะไรให้ดีกันครับ ตัวนี้ลำโพงครับ ควรจะถอดจ้ำตรงนี้ออกเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขั้วมันจะมาโดน เหล็กนะครับแล้วจะเกิดการช็อตขึ้นนะครับ ที่จริงมันก็ควรจะถอดออกนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่อยู่ เดี๋ยวมาดูอาการกันครับ
ผมกับทานสายคบกันมานานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่
สักครู่นะครับ
ก็เกือบปีได้แล้วค่ะแม่
ตรงนี้ก็ใช้อะแดปเตอร์ครับรุ่นนี้
รู้ตัวไหมว่าทำไม่ถูก เธอก็เหมือนกัน เป็นครูบาอาจารย์สักกว่า ทำตัวเหมือนเด็ก แอบคบกันหลบๆซ่อนๆทำเหมือนไม่เห็นหัวแม่ แต่ทานสายมีเหตุผลนะคะ เหตุผลอะไร ก็
เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไปก่อนครับ
ทานสายบอกพี่แสงมาเองอะค่ะว่าไม่ให้ใครรู้เรื่องของเรา ทานสายกลัวแม่ห้ามเรื่องทานสายคบกับพี่แสง พี่มุกเขาไม่ชอบพี่แสง
เสียบไม่แน่นครับตรงนี้
ทานสายกลัวแม่ห้ามจริงๆอะ ทานสายคงแย่
นี่ครับ
ก็ถ้าหากว่าแม่ห้าม
หลอดแบ็คไลท์ติดแล้วครับ
คุณ จะเลิกคบลูกสาวฉันเลยนะ
จับยากนะครับมือเดียว
ผมก็รักทานสายจริงๆนะครับ และนี่แหละห้ามเราสองคนไม่ให้เขา
นี่ครับ ก็จะเป็น เส้นแบบนี้ครับ
แกเป็นคนที่โกง
ข้างนี้ก็ปกติครับเนี่ยแล้วก็มาเต้นๆครับ โอเคครับ
ผมรู้ตัวนะครับว่าผมโกง แต่ ตอนนี้ผมก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้ทานสายอยู่นะครับ
ถ้า
ขอขอถ่ายเป็นกล้องไว้ก่อนครับ
เธอก็ต้องอดทน ฉันคือเด็กแทนของเธอ เธอต้องกล้าแสดงตัวต่อหน้าผู้ใหญ่
นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดสายแพรตรงนี้ออกนะครับ มาดูกันนะครับ
คุณแสง
อาจจะไม่ถนัดแล้วผมก็ไม่ตั้งต้อง
สุดเลย
ตั้งกล้องถ่ายครับ เพราะผมบอกแล้วว่าผมถนัดแบบนี้มันไวกว่าครับ เพราะผมก็ต้องมีงานผมทำจริง ถ่ายคลิปมันทำให้ผมช้าขึ้นนะครับ แต่ผมก็ถ่ายลง โอเคครับ นี่ครับจะขึ้นแบบนี้ครับ ข้างนี้นะครับ ดูไว้นะครับ ข้างนี้นะครับ อย่างนี้คือ
คุณสุดท้ายขอโทษนะคะ
คือ ข้างนี้อาจจะมีปัญหาครับ เดี๋ยว
เลยนะครับ ไปอยู่ข้างนอกกันได้เลยนะครับ
ถอดนี่ออกถอดไฟออกด้วยครับ ใส่ข้างนี้เข้าไป
นั่งทำความสะอาดเหนื่อยแย่แล้ว
เดี๋ยวหยุด เสียบรถใส่เลนมาพอดี นี่ครับใส่แล้วครับ
ยังไงล่ะครับ หนักกว่าไหมพี่ก็ไหว
เนี่ยครับ
ไอเดียใหม่นี่ดีจังเลยนะ
ครึ่งจอนะครับโอเคครับ
อำเภอขาดแคลนไม่มีร้านแบบนี้พี่แสงเลยขาย
อันนี้ก็จะไม่วัดนะครับผมก็จะลอง
เพื่อนผมคิด
ทำดูเลยครับ
มาทำอีกโอเคไหมครับ
โอเคเดี๋ยวทำวางสักครู่ครับมือถือ
เพื่อนกัน
นี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ผมทำการปะแบบไม่ได้วัดอะไรเลยครับผมเอาใช้กะเอาโดย การแบบ เทปแบบนี้ครับ ผมทำจอโค้งเสร็จผมทำจอนี้จอคัตเตอร์ก็เหมือนเดิมครับ ร้านช่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ สมบุกสมบันเนี่ยใช้ทุกอย่าง ไม่ใช่หรอกมันหาไม่เจอครับใบมีด ผมก็ซื้อมาไว้อยู่แต่หาไม่เจอเดี๋ยวมาดูครับเนี่ย สังเกตครับ ตรงนี้สมมติเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องมันเนี่ย ผมจะใช้คัตเตอร์นี้ก็เลื่อนมาเข้ามาเกือบเท่าใบใบคัตเตอร์ ถ้าจะลอกมาครับถ้าจะลอกแผ่นตรงนี้มาใบคัตเตอร์เท่านี้ครับ ก็จะย่นปลายมันเข้ามาอีกนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ขีด ขีดเสร็จก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ เงี้ยนี่ครับ เกือบครึ่งของใบคัตเตอร์ครับแล้วทำการแปะเอาแปะแบบไม่ต้องวัดอะไรนะครับผมแปะแบบ แบบด้วยการดูตรงนี้เอาครับ ดูนะครับ นี่ครับ คำว่า วี จี เอช อี วี เอ็น วี จี เอช โอ ดี ดี มันจบอยู่แค่ตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องเปิดแฟลชก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ แฟลช แฟลชกดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ นี่ครับ มันหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกใช่ไหมครับก็คือตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นนะ อี วี เอ็น จะอยู่ราวๆนี้สองเส้นนี้ ผมก็ปิดเส้นที่สองหนึ่งสองสองจนถึงตัวนี้เลยกะกะเอาครับโดยการกะเอาไม่ได้มันนี่ไม่ได้วัดจริงๆนะ เอาพัดเอาเทป เทปกาวนี่มาวางทาบตรงสายแพรแล้วมองมองเอาด้วยสายตาประมาณนี้ผมก็แปะเลยครับมาดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมานับให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอถ่ายรูปไปก่อน เปิดรอเพิ่งเปิดได้ครับ ถ่ายรูปไปแล้ว
ปล่อยให้รังแคกวนใจ ใช้นี่แชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ที่มีส่วนผสมจากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติสิบชนิด
โอเคเดี๋ยวมาเสียบกันเลยครับ
ช่วยจัดการรังแคช่วยลดความ
มาดูกันลุ้นกันเลยครับ
หอม
จับยากนิดหนึ่งครับ
นุ่มลื่นกลิ่นหอม
ลาบกับที่นอนเอ้ยพื้น
มุกมั่นใจ ลองเลยค่ะแชมพูสมุนไพร
เอาครับมีลุ้นนะครับสวยใสครับ
คิว ซี
มีลุ้นนะครับ
เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด
อันนี้ยังไม่ลองภาพนะครับ
มีเคอร์คิวและกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น
แต่ รู้สึกว่า สวยใสครับเดี๋ยวกด
สดชื่น
กดปุ่มตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ไม่ต้องไม่ใช่ตรงกลาง ตรงริม นี่ครับขึ้นโอเคครับ ภาพรู้สึกจะเนียนครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาภาพเข้า
ยังคงมี
ตัวนี้นะครับให้ปิดนะครับ
มากที่สุดในโลก ในขณะที่บราซิลนับเป็นประเทศที่สองของโลกที่มีผู้เสียชีวิตสามแสนคนแล้ว
สองครับถึงสิบสามนะครับ สองถึงสิบสามนะครับนับไปเลยครับหนึ่งไม่ต้องปิดปิดสอง
ส่วนอินเดียพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่าห้าหมื่นสามพันคนเป็นยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่มากที่สุดในรอบสัปดาห์ค่ะ
ไปเรื่อยๆจนถึงสิบสามนะครับ ก็คงก็ใช้ความสามารถครับ ใช้แว่นใช้อะไร ว่ากันไปครับ ผมแค่เกริ่นไว้ว่าสองถึงสิบสามนะครับโอเคครับผม
สักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมารับชมข่าว
เดี๋ยวผมจะประกอบครับ ก็เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันนะครับ คู่ครับ ก็ดีครับ ดูเลยนะครับว่าภาพออกมาเป็นยังไง อันนี้ประกอบเรียบร้อยครับมาแล้วครับโซนี่ เห็นไหมครับ ต้องยอมรับว่าตัวนี้ไม่มีตำหนิครับสวยใสมากครับเหมือนเหมือนจะเหมือนเดิมเลยครับจะเหมือนแบบของไม่เสียนะครับ สวยใสมากครับโซนี่ตัวนี้ ก็ลูกค้าก็มาจาก YouTube นะครับตัวนี้ ผมก็ ทำราคาแบบที่คาดไม่ถึงนะครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม